สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะ มา มาดูกันนะคะซีว่ากล่องข้างในแต่เขาเจ้าของกล่องเขาบอกว่า
กล่องเลย
เจ้าของเอ้ยไม่ใช่สองกล่องเจ้าของกล่องเขาบอกว่า
โอ้นักเขา
อ่า มีชื่อในนั้นทุกคน
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ข้างในนั้นมี
อืม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเตรียม
อะไร อืม
เตรียมอันนี้ก่อน
นี่กรรไกรอยู่นี่
ฮะ
นี่คัตเตอร์กรรไกรมีหมด
ลมหนาวพัดผ่านแล้วไม่มีแสงแดดเลยในวันนี้
เดี๋ยวรอช่องนั้นก่อน
วันนี้เสือแห้ง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
อืม
อะไรกล่องอะไรมาเนาะมาเลอะเทอะมาเลอะเถอะ
อืมเราก็มาลุ้นกันนะ
เดี๋ยวรอช่องใหญ่ เดี๋ยวรอช่องใหญ่ก่อน
มาเลอะเทอะเลย
รอช่องเล็กหน่อย
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมซื้อพาไป ก็เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับนะ YouTube นะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมจากใครนะฮะ
นางงาม มิสแกรน
ของตัวเองก็ไปกด
คอมมันโอม เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน
เออ มาดู
ก็คาดว่าคงจะได้กันทุกคนมั้งเขาว่าอย่างนั้น
อ่า
เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ
นะครับ
อ่ะเสือเรื่อยๆเรียงเราสวัสดีเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะนะฮะ
เขาบอกอย่างนั้น
เอออ่ะหนึ่งสองสาม
อืม
เสือ
แต่ถ้าใครไม่มีชื่อก็ไม่เป็นไรนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
อืม
จักมีบ่มีกับ
ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
อืม
ไฟสลอน
อัน
อืม
อยู่ค่ะนะคะ
นี้ก็มีกล่องลังมาสองกล่องนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางแฟมิลี่นะคะ
ก็ เอ่อผู้ส่งคุณสาวรักษ์เรือนอารามนะคะ จากกรุงเทพเขตห้วยขวางนะคะ
ครับ
ก็ส่งถึงผู้รับเอ่อคุณแอนนาลุงพลนะคะสองกล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตแกะแล้วกันนะคะ
ลุ้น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 
ตอนนี้ขอบคุณพี่รักด้วยนะคะ พี่รักส่งของมาถึงนะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ
ครับ
มันเบาๆเนาะ
จ้ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
หรือจะเป็นฟองน้ำ
อุ้ยอันนี้หนักนะ
โอ้
โอ
อ่ะหูก่อนหูก่อนหู
้
โอ้
โอ
ก่อนหูก่อน
ยังไม่เห็นแต่ฮู้ไว้
หูก่อนไว้ก่อนนะหูก่อน
้
ก่อน
หูไว้ก่อน
หูไว้ก่อน
หูไว้ก่อนหูไว้ก่อน
หูไว้ก่อนหูไว้ก่อน
ไปก่อน
โอ้เราจะใส่
โอ้หูไว้ก่อนหูไว้ก่อน
โอ
กูกูต้อง
้
กูต้องแฟบลงนะไม่ไม่ต้องพ้องนะ
โอ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
อ่าโชว์โชว์โชว์
โชว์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 
เอาเขาเขาบอกมา
โชว์
อะไร
ในกล่องนั้นมีรายชื่อหมด
อ่า ในกล่องทุกกล่องมีรายชื่อหมดเลยนะคะ
เออ เออ
แม่น้อง
เออ
อ่ะ
มิว
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเริ่มจากกล่องนี้เลย
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ออกมา
อ่าเริ่มจากกล่องนี้เริ่มจาก
เอาตามที่มองเห็นนั่นแหละ
อย่า
กล่องนี้
เออจากตรงนี้
แย่งกัน
หยิบของใครมาเห็นชื่อ
ป้าทายบ้า
อ่
ใคร
น
าขอบคุณนะคะพี่รัก
ป้าตายบ้า
อ่า
ขอบคุณนะคะ
มีแบบนี้เลย
ยาอาชี
ขอบคุณพี่รัก เย
เออ รับเล้
อารับแทนเลย
ย
อ่าอ่ะสาว สาวแอน
เย
สาวเอ
อ่ะไม่มีนะ สาวแอน
้
เชื่อเพียสาวเอ็นเหรอ
ไม่มี
น้องเปีย
น้อง
ว
เย้
เบล
โอ้เป็นขนสัตว์
น้องเปี ฝาแฝดฝาแฝดก็เป็นคู่
อาแบบ
เป็นเป็นขนสัตว์เลยนะของของเปรี้ยวกับแอนเนี่ย
อ่าต่อไปก็ หมิวน้องแม่
อ้าว
ฮะ
แม่น้องหมิว เอ็ด
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวยจังเสื้อตัวนี้
เดี๋ยวเราก่อนโอ้ยวัยรุ่นจังเลย
จ้าเดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกัน
เออ
ป้าดา
โอ้
เอ๊
ขอบคุณค่ะพี่รักคุณรักว่ะ
อ่ะของแม่ดาไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะขอบน้องหมิว
เอ้
เย้
เออ มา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 
ยน้องหมิวน้องหมิว
ขอบคุณค่ะ
น้องเสือล่ะ
อ่ะน้องหมิวนาเดียน้องฟาง
เอ
เย้
ขอบคุณค่ะ
อขอบคุณค่ะ
อ้าวอ่ะน้องหมิวมา
อ่าน้องมิว
น้องหมิว
เป็นเสื้อยืด
เออ
อันนี้เป็นเสื้อ
ค่ะ
อ่ะน้องนาเดีย
ยืด
โอ้ขอบคุณค
เออ
อ่ะน้องฟางขอบคุณค่ะ
่ะ อุ้ยสวยจังเลยถูกใจวัยรุ่น
ต่อไปก็มีอะไรอีก
เฮ้ย อะไรอีก
น้องเสือ
เสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขาจะน้อยใจ
กำลัง กำลังจะเดินไปร้องไห้อยู่หลังกล้องนะ
อ๋อ
เออ
เมื่อกี้
น้องเสือโอ้ของใครของใครใหญ่จังเลย
อุ้ย อุ่นเลยของใครของใคร
เฮ้ยเสื้อสีนี้เจ้าเลยมีสักสีนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีชื่อไหม
ไม่ถ้าเสื้อแขนยาวเราชอบสีแบบนี้
มีชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวมีชื่อมีชื่อ มีชื่อข้างใน
ครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขนมถุงนี้ให้สาวแอนช่องสาวแอนค่ะ
เอ๊
เออ
ขอบคุณค่ะ เพราะว่ามันเป็นเ
อ๋
อ๋
จ
อ
อ
เหมาะสำหรับคนทานเจพอดี
อ่ะหมดแล้วนะคะ
ขอบคุณ
FC
ไม่ได้เอากล่องไป
มาเอาเดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแบ่งทุกคนกินเหมือนกัน
อ่ะถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวมก่อน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อ่ะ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 
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
โอ้
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะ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 แล้วก็ใส่นะแกะแล้วก็ใส่นะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
อันนี้วัยรุ่นครับ
โอ้
โทหนูน้อยบอกแดงเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เสือไปยืนบังกล้องทำไม
ทำไมสวยจังเลยของเจ้าอ่ะ
ไม่ไม่อุ้ยเหมือนเหมือนกับเปรี้ยวเลย
โอ้ยอันนี้
เอ้
เฮ้ย
สวยจัง
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้เสื้อมาดามนี่
มาดามเออจะเป็น
เฮ้ย
โอ้
มาดามแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีเลยอะ
ฮะเหมือนเราเหมือนหมีเลย
เขาจะเป็นมาดามแล้วเหรอ
ขยับมาอีกสิ
โอ้ลายมาดามเลย
อ่ะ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 
โอ้โห
ของเอสเอ็นก็จะเหมือนเปรี้ยวนะคะ
ของแม่ดาไปรุ่นจัง
ของป้าไทยบ้านก็จะเหมือน
ของไม่ได้วัยรุ่นเหรอ โอ้โห
ยาชิ
ย่าชิ อุ้ยมาดามใส่สีแดง
โอ้ยอันนี้อันนี้เป็นมาดามกับเขาได้ไหมเนี่ย
หืม
ป้าใส่เลยวะ
เป็นมาดามกับเขาได้ไหม
อันนี้สมวัย อันนี้สมวัย
อ๋อ
ไม่ได้ใส่
อ่ะเรียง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 ที่ชิดชิดกัน
ยังไงคะ
ไออยู่ตรงกลางเลยไออินทิราเพราะอินทิราตัวเล็กอยู่ตรงกลาง
อุ้ย อุ้ยเสือเขาเหมาะมากเลยนะ ปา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 เปรี้ยวทำไม
กลางไหนกลาง
อ่าตรงกลางเอ
เออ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 
กลางกลาง
อนี่แหละ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เออสองสาม
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ที่รักค่ะ
ค่ะ
ะ
ได้รับสินค้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ร
โอ้ทุกคนเลั
ก
นะ
ยนะคะ
คือดีใจทุกคนอ่ะเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเห็นเสือพาไปใส่เสื้อแขนยาว
เออ
ของเสือ
ติดกันสองวันน่ะ
ขอบคุณนะคะ
คนละตัวนะ
มันคนละตัว
เพราะมันสีเดียวกัน
อ่
อ๋อทำไมของ
เปรี้ยว
า
เสือสวยจังเลยอ่ะวัยรุ่นจังเลย
เปรี้ยว เราเราตากเราตากผ้าหลังบ้าน
อืมได้
ก็วัยรุ่นดีเรายังวัย
คงไม่ไม่เหมือนกันเนาะ
เสือวัยรุ่นจัง
รุ่น
คนละ
เลย
FC เขารู้ว่าเรา
ไซส์
เหมือนมาดาม
ยังวัยรุ่น
โอ้ยอุ่นเลย
เลยเหรอ
เออใช่คนละไซส์
แต่อันเนี้ยเหมาะกับปุ๊มากเลยนะทรงมาดามเนี่ย
ใส่เลยใส่ดูซิใส่ดูซิ
อุ้ยนุ่มมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันใส่ได้เหรอซ้อนใส่กันล่ะ
ใส่ได้นี่ไงโอ้ย
เราจะใส่ไปงานกฐิน
ใส่แล้วอุ่น
ที่
เออ
จังหวัดน่านและพิษณุโลกนะคะพี่รัก
เลย
พอดีเลยเพราะทางเขาบอกว่าทางนู้นกำลังหนาวนะ
ใช่ค่ะ
นี่
หนาวมากเลย
เราไม่ต้องเสี่ยง
อุ่นเลย
ตอนนี้
ทางเหนือทาง
นะเนี่ย
มีสองตัว
ตอนนี้
กำแพงน่ะ
ยาชื่อ
ใส่เสื้อละสาม
เออ
อะไรนะ
ตัว
โอ้
พิษณุโลกกับไอ้น่านกำลังหนาว
ของแอนสอง XL ละคะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ตอนนี้ใส่ละสามตัว
เออแต่อันเนี้ยอันเนี้ยลาย
อุ้ยนุ่มมาก
อ้าวทำไมมันไม่มีกระดุมเลยอ่ะ
เดียวกันเลยเนาะ ฮะ
เดี๋ยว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 มาดามมาจากไหน
ไม่อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายอยู่แล้ว
เหมือนมากเลย
ตอนนี้ใส่ละสามตัว
มันไม่มีกระดุมเหรอเนี่ย
อะ
ผมเป็นเสื้อคลุมไง
มันเป็นผ้านี้มันเป็นเสื้อคลุม
เสื้อคลุมเสื้อคลุมไม่มีกระดุม
โอ้
อะ
ไม่มีกระดุม
โอ้โห
กองไข่เหรอ
ดีใจกันใหญ่เลยนะคะพี่
อืมเดี๋ยวยังยัง
มันส่งแบบนี้เราดีใจเนาะมันเข้าหน้าหนาวพอดีไง
ค่ะเออเข้าหน้าหนาวพอดีนะค่ะ
ถ้ามีหัวหมีนี่ใช่เลยนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ดีใจกันทั่วหน้าแล้วทุกคน
เราไม่เหมือนใครเลยอ่ะ
เออ
ซื้อหมวกหมีอะ
เออ
นี่ย้ำนะถ้าเห็นพี่เสือใส่เสื้อแขนยาว
เราทำไมไม่เหมือนใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองวันติดกันสีเดียวกันนะ
สองข้อก็ไม่เหมือนใครเลย
คนละลายเอ้ยคนละตัวนะ
นิ้วนิ้วก่อนนิ้วก่อน
ถ้าใส่เห็นสีฟ้าเหมือนกัน
นิ้วยังไม่ถึงแปดมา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 
เรายังไม่
นะ
เออ
ถึงค่อยเลยเหรอ
เอ้ยมามามา
อันนี้ของใคร
โอ้
อ๋อปูใส่แล้ว
ไอ
อันนี้ของใครอ่ะ
อ๋อ
ของแอน
โอ้
ของแอนกับเหมือนของเปรี้ยวแต่คนละไซส์กัน
โหทำไมใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โอ้หิวขนมหิวขนม
หนูใส่ตอนนี้สามตัว
โอ้ยหิวขนม นี่นึกถึงใคร
ฮะ
มาดามเย
เออ
เอ
นี่
อทำไม
สามตัวเลย
งาดำตัด
อ๋องาดำ
ทีนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนอึ่งอะ
ไม่ใช่ขนม
ไม่ไรจะใส่
ไหน
นี่ไง
มันอุ่น
อ๋อ
เป็นขนม
ไปแล้ว
ขนม
snack bar
เรียนอุ่นดีนะของกูอะ
โอ้ขนม
เรียนเหรอ
กูถูกใจไหม
อ๋ออันนี้กินไม่เป็น
ถูกใจอยู่เพราะมันเป็นสี
อะขนมขนมขนม
แดง
อันนี้
ขนม
มาดามฮัน
มันเป็นงาดำตัดเป็นแบบนี้
งาดำงาดำ ขนมงาดำ
นะฮะเป็นแบบชิ้นสำเร็จ
ขนมงาดำเพื่อนๆเออนะ
อ๋อ อ๋อ มันเป็นแบบนี้
งาดำเจไหม
ถึงแม้จะสั่งให้คนกินเจเราก็แบ่งกินกันได้
คนไม่กินเจก็กิน
เออ
ไหนลองกินที่มันเป็นไง
ได้เนาะ
อ๋ออร่อย
อร่อยอร่อย
ไหนไหนอุ่นเลย
เราก็กินเจ
เอออ่า
กินเจบ้างไม่กินเจบ้าง
มันร้อนแล้วน่ะ
ของอะไรนะ
เออ
ของยี่ห้ออะไรนะ
มันร้อน
เอาเอาเอา
ถ้า
ค่อย
อร่อย
มีเจก็กินเจ
สามตัวค่อยก็ร้อนแล้ว
เออ
KM
ไม่มีเจก็ไม่กินเจ
กวงเม้งของของยี่ห้อกวงเม้ง
แต่ใส่ไปพอดีใส่ไปกระถิน
เออ
อร่อยอร่อย
เลย
โอ้
อร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดนางรำ
เขาบอกว่าอร่อย
ห้าคนนะ
อร่อย อร่อย
แล้วบอกต่ออืม
ป้าไทยบ้านปุ๊
มาให้บอกต่อนะ
อะเอากินเลยกินเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆกินเลยเออ
ย่าชี้มายัง
มาพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นตอน
เราก็จะได้กินอันหนึ่ง
อร่อยอร่อย
ช่วงเย็น
เออเพื่อนเพื่อนๆ
อ๋องั้นไม่ทันแล้วล่ะ
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
เสือ เดี๋ยวถามเขาก่อนว่าเอาใครคนเขาจะเอาเขาคอระบุ
ขอบคุณครับผม
โอเคค่ะ
ที่เราระบุแล้วก็พิมพ์มาให้หนูก็ได้
เดี๋ยวพี่ต้องกลางวันนะประมาณสิบโมงพวกนี้
อะ
เดี๋ยวไปรับเขาจากสนามบินนะ
อืมเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ก็อร่อยจริงนะ
ของหมดเลยไหม
อร่อยอยู่เนาะ
กวงเม้งของกวงเม้งน่าจะเป็นแบรนด์ดังอยู่เนาะ
อะหมดอะหมดเลยค่ะ อะ
อร่อยอยู่
โอ้จริงๆเหรอ
เนี่ยของเขามี
อร่อย
ค่ะ
เยอะเออ
จริง
โอ
เนี่ยไม่ยังถุงใหญ่เลยค่ะ
้
สีนี้น่าจะเหมาะกับพี่เอนนะสีแดง
พี่ละ อืม ฮะ
เอาปะ
อืมอืมพี่ชอบอย่างนี้เลยค่ะอะ
อืม
นะคุณผู้ชม
หนูไม่ค่อยจะสีแดง
เอาแบบพี่นี้ก่อนเลยค่ะ
แต่กินนมไม่ต้องคอยมันปวดหัว
วันนี้นะฮะช่วงเย็น
งาดำเหรอ
แบบ ไม่รู้มันเกี่ยวกับพวกงาพวกถั่ว
นะคะสวัสดีค่ะ ไม่
อะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะเอฟซีจ๋ามา เราจะมาทอดลูกชิ้นให้กับอ่าทีมช่างนะคะ นี่นะคะ FC เราจะทอดเอาไปให้กับ